ราศีมีนเนี่ยไม่ว่าจะเรียนหรืองานเด่นทั้งคู่นะ
อืม
แต่มันเด่นคนละแบบ การเรียนเนี่ยสามารถผลักดันเตรียมตัวหรือว่าลุยได้เต็มที่เลยในช่วงพฤหัสพัก เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ถ้าเราจะเรียนมันจะมีเหตุมีปัจจัยอะไรบางอย่างให้เราจ่ายน้อยกว่าปกติ
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีครับหมื่น
สวัสดีค่ะ
เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์แอนค่ะ ชี้ดวงชาวราศีมีน ดาวพฤหัสบดี ถอยหลัง
ปังหรือบ้ง
ปังหรือบ้ง
ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจตรวจดวงชะตากับอาจารย์แอนอาจารย์หมื่นหรือว่าอาจารย์ศรีนะคะ สามารถสอบถามคิวได้ที่แอดมินตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างค่ะ
ดาวพฤหัสบดีพักองศาหรือว่าเดินถอยหลังนะครับตั้งแต่วันที่สองตุลาหกเจ็ดจนถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์หกแปดนะครับ เราให้แคปชั่นของชาวราศีมีนไว้ว่ายื่นแก้วให้ลิงนะครับ
อืม
คำว่ายื่นแก้วให้ลิงเนี่ยนั่นหมายความว่าชาวราศีมีนเนี่ยในช่วงที่ดาวพฤหัสพักองศาเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะหนึ่ง ช่วยคนผิดสอง ให้ในสิ่งที่เขาไม่ได้ต้องการ
อืม
หรือบางครั้งให้เยอะเกินไปให้เกินความจำเป็นให้ในสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นคือเราอยากให้เราก็ให้แต่เขาไม่ได้ใช้เออแล้วเราก็มาเสียความรู้สึกทีหลังอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยชาวราศีมีนมีเกณฑ์ในเรื่องของการ
อืม
ช่วยเหลือแบบไม่ถูกตัวผิดฟ้าผิดตัวช่วยไม่ถูกคนอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์ในเรื่องพวกนี้นะครับในเรื่องโดดเด่นของชาวราศีมีนนะครับชาวราศีมีนมีเกณฑ์ได้หยุดพักพิจารณาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับตัวบุคคลซึ่งผลมันต่อเนื่องจากคำว่ายื่นแก้วให้ลิงนี่แหละ
อืมอืม อืม
นะครับการที่เราพิสูจน์คนบางคนการที่เรา ลองใจคนบางคนแล้วเรารู้สึกว่าเออมันมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากจะให้เราอยากจะทำนะ เราก็มีเกณฑ์ที่จะไม่ได้ถึงกระตัดนะแต่แค่เว้นระยะกับคนคนนั้นมากขึ้น
อืม
โอเค เราให้สิบแต่คุณใช้แค่ห้าคุณก็เอาไปแค่ห้าแล้วกันตามความจำเป็นตามสมควรอย่างเงี้ยชาวราศีมีนในช่วงที่ดาวพฤหัสพักองศาเนี่ยมันเป็นการพักแบบค่อยๆถอยอ่ะถอยแบบเสถียรอ่ะความค่อยเป็นค่อยไป
อืม
ในรูปแบบนี้มันจะทำให้ชาวราศีมีนเนี่ยมีสติ มีความคิดมีความไตร่ตรองมากขึ้นในความช้ามันทำให้ชาวราศีมีนเนี่ย
อืม
กล้าคิดมากขึ้นกล้าตัดสินใจมากขึ้นแต่มันเป็นลักษณะของความกล้าแบบไม่ได้แบบปะฉะดะหรือว่าต้องลุยต้องบู๊ต้องชนต้องต้องใช้คำว่าเนียนๆอ่ะ
อืม อืม
ค่อยเป็นค่อยไปอ่ะเนียนๆกลืนๆไปแต่ว่า
อืม
เออว่ะท้ายที่สุดแล้วผลมันดีดีกับทุกคนดีกับส่วนรวมนะครับ
อืม
ส่วนในเรื่องที่ชาวราศีมีนต้องระมัดระวังหรือเรื่องบ้งเนี่ยคือระวังลิงลิงตัวที่เรายื่นแก้วให้เขาเนี่ยหนึ่งละมันไม่รู้หรอกว่าลูกแก้วนี่เอาไปทำอะไรมันก็จะพยายามกัดพยายามกินกินให้ได้กินไม่ได้มันก็เฟี้ยงแก้วนั้นใส่เรานี่อันตรายสุด
อืม อืม
นะฮะกลายเป็นว่าสิ่งที่ชาวราศีมีนต้องระวังมากที่สุดเลยคือการไปช่วยเหลือกับใครในเรื่องขององค์ความรู้หรือว่าการให้สติให้ปัญญากับใครเนี่ยมันจะถูกย้อนกลับมาแบบเจ็บๆแสบๆนะ
อืม อืม
โดยเฉพาะเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาเนี่ยชาวราศีมีนเนี่ยจะได้ยินคำพูดไม่ค่อยลื่นหูเท่าไหร่จากคนที่ชาวราศีมีนเนี่ยร่วมงานด้วยหรือว่าช่วยเหลืออยู่นะครับเพราะฉะนั้น
อืมอืม
ชาวราศีมีนเนี่ย อะไรก็ตามที่มันเข้ามากระทบไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกคำพูดหรือว่าการถากถางใดๆหรือว่าการที่เขาพยายามที่จะลุกคืบ
อืม
เอาจากเราให้มากกว่าที่เขาควรได้สิ่งที่ชาวราศีมีนควรกระทำก็คือเว้นระยะแต่ว่าต้องต้องบอกตามตรงว่าชาวราศีมีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยระวังหรอก
อืม
คือโดยธรรมชาติแล้ว เอาหน้าเชื่อใจไว้ใจนิดๆหน่อยๆหยวนเจ็บเนื้อเจ็บตัวนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรรับได้แต่ช่วงนี้มันไม่เป็นอย่างนั้น
อืม
ต้องเข้าใจว่าภาวะดาวน่ะเขา บอกเราว่าให้เราระวังให้เราเว้นเราก็ควรระวังควรเว้นแต่ถ้าเรารู้ทั้งรู้แล้วยังไม่ระวังไม่เว้นน่ะบอกได้เลยครับลิงมันเฟี้ยงแก้วใส่หัวเราแน่นอนนะครับ
อืม อืม อืม
คราวนี้มาดูว่าไพ่น้องแอนจะบอกอะไรกับชาวราศีมีนในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีถอยหลังบ้างครับ
มาดูกันค่ะชาวราศีมีนช่วงดาวพฤหัสบดีถอยหลังนะคะ
อือฮึ
มีเกณฑ์ที่ชาวราศีมีนตอนนี้อยู่ในจังหวะที่มีเรื่องที่คิดมีเรื่องที่ตัดสินใจนะคะ
อืม
และเรื่องที่คิดเรื่องตัดสินใจเนี่ยเป็นเรื่องการเรียนการศึกษาการที่ตนเองจะต้องแบบประสบความสำเร็จหรือเป็นความก้าวหน้า ถ้าไพ่ใบนี้หมายความว่าความก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ ส่วนใครที่กำลังตัดสินใจเรื่องของการเรียนต่อไพ่บอกว่ามีโอกาสที่ดีเข้ามานะ อะไรที่คุณคิดว่าอยากจะลงมือทำและทำให้ตัวเองเนี่ยมีโอกาสมากขึ้นดีขึ้น ให้คุณเก็บออมเงินนับตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยแต่ว่าอยู่ในจังหวะที่ถ้ามองตามไพ่แล้วชาวราศีมีนมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจอ่ะ
อืม
เพราะว่าชาวราศีมีนเองมีครอบครัวที่จะต้องดูแลหรือจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่งานก็จะเอาครอบครัวก็จะเอาแล้วความก้าวหน้าของตัวเองก็กำลังจะมาจะมีโมเมนต์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
อืม
เรื่องที่ปังของชาวราศีมีนค่ะ เรื่องที่ปังตอนนี้ถ้าชาวราศีมีนคิดอยากจะไปทำศัลยกรรม ทำสวยปรับโงเห้ง หรือดูแลผิวหน้าผิวพรรณอะไรตัวเองในตอนนี้ไปทำได้เลย ทำแล้วดี ดีคือได้ได้หมอดีได้คำแนะนำที่ดี แต่ที่ไม่ดี อันนี้แอนแอบบอกไปก่อนแล้วกันเนาะ แต่ที่ไม่ดีคือจ่ายเงินเยอะ เสียเงินเยอะดูที่มันทำแค่พอเหมาะพอควรก็พอ
อืม
ส่วนถ้ามองเป็นเรื่องของการทำงานละกัน มองเป็นเรื่องของการทำงานจังหวะนี้นะคะ จะรู้ว่าตัวเองต้องเข้าหน้ากับใครยังไงพี่หมื่นบอกแล้วว่า
อืม
เอ้ย ยื่นแก้วให้ลิงต้องดูด้วยนะว่าลิงเป็นแบบไหน เพราะว่าชาวราศีมีนเนี่ย ตอนนี้คือถ้าคุณกำลังเจอคนที่แบบอารมณ์ร้อนใจร้อนหรือ ลิงที่มันชัดเจนมากๆอ่ะ ไม่ต้องใจดีอย่างที่พี่หมื่นว่าก็ได้ เพราะว่าใจดีแล้วสุดท้ายตัวเอง ตัวเองเดือดร้อนในภายหลังนะจ๊ะ ส่วนเรื่องที่จะไปทำศัลยกรรมทำสวยอะไรตอนนี้ไปไปทำได้ แต่อย่างที่บอกว่าทำได้นะ แต่เจอหมอที่จ่ายแพง จ่ายแพงแล้วไม่ค่อยจะแนะนำอะไรด้วย ส่วนอื่นๆค่ะชาวมีนเรื่องที่ดีในตอนนี้ตอนนี้ก็ดีแบบสมบูรณ์พูนสุขแล้วกันกินดีอยู่ดีรู้สึกแบบตอบแทนตัวเองแต่ตอบแทนตัวเองมากไปหน่อยตอนนี้ก็ร่างกายสุขภาพนะคะจะเป็นแบบเน้นกินเพราะว่ามีเกณฑ์ที่มีสังคมเยอะขึ้นมีเพื่อนเยอะขึ้นหรือว่าในอีกมุมนึงตอนนี้การทำงานของชาวราศีมีนงานมันจะไปตามขั้นตามลำดับเพราะว่าคุณได้รับการร่วมมือส่งเสริมอย่างดีแต่อย่างที่แอนบอกคนที่ร่วมมือส่งเสริมกับคุณเนี่ยจะต้องเป็นคนที่
อืม
คนที่รู้จักรู้ใจหรือว่ารู้สึกว่าเป็นครอบครัวเดียวกันคนในลักษณะเนี้ยถ้าคุณยื่นแก้วให้เขาแอนว่าเขาก็จะรักษาไว้อย่างดีกับอีกอย่างนึงคือเขาไม่ได้เห็นคุณเป็นเป็นเป็นแก้วเป็นลิงเป็นอะไรแต่เขาเห็นคุณเป็นครอบครัวอยู่แล้วค่ะ
อืม อืมจริงๆแล้วชาวราศีมีนเนี่ยไม่ว่าจะเรียนหรืองานเด่นทั้งคู่นะ
อืม
แต่มันเด่นคนละแบบการเรียนเนี่ยสามารถผลักดันเตรียมตัวหรือว่าลุยได้เต็มที่เลยในช่วงพฤหัสพักเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ถ้าเราจะเรียนมันจะมีเหตุมีปัจจัยอะไรบางอย่างให้เราจ่ายน้อยกว่าปกติ
อืม
แต่ในมุมของการงานมันจะมีเหตุให้เราเกิดรายจ่ายที่มากกว่าปกติมันสลับด้านกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าชาวราศีมีนที่คาดหวังในเรื่องของตำแหน่งเรื่องของความเจริญก้าวหน้า
อืมอืม
ตำแหน่งที่ผู้ใหญ่บอกไว้หรือผู้ใหญ่ต้องการให้ไปหรือที่ชาวราศีมีนต้องการจะไปเนี่ยมันไม่ได้ไป
อืม
แต่ที่สุดแล้วมันจะต้องไปในตำแหน่งอื่นที่มันใกล้เคียงหรือว่า drop กว่านิดหน่อย
อืมอืม
ซึ่งถ้าชาวราศีมีนเข้าใจและยอมรับได้จะได้รับความช่วยเหลือแล้วได้รับความเอ็นดูแล้วความเห็นใจจากคนรอบตัวสูงมาก
อืมอืม
แต่ถ้าเราดึงดันไม่ยอมไม่ยอมนะบอกได้เลยครับมันมีโอกาสที่จะเสียหายเสียหายมากจนถึงชาวราศีมีนเนี่ยถูกจับถูกดองถูกภาคทันถูกลงโทษอะไรบางอย่างถูกกลั่นแกล้งอะไรบางอย่าง
อืม อืม
จนกว่าจะพ้นเดือนกุมภามีนาไปเลยอืมมันก็มีเกณฑ์อย่างนี้ด้วยเหมือนกัน
อื ม อืม ค่ะก็ถือว่าเป็นมุมมองเพิ่มเติมไปอีกคราวนี้ชาวราศีมีนมาดูกันว่าเรื่องที่บ้งเรื่องที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องอะไรคะเรื่องที่บ้งเรื่องที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีมีนค่ะชาวราศีมีนในตอนนี้เหมือนชาวมีนกังวลอ่ะกำลังกังวลใจกำลังมีเรื่องอะไรที่ตัวเองหลอกหลอน
อืม ครับ อืม อืม
เหมือนว่าเวลาทำอะไรแล้วตัวเองต้องแบบอยู่เบื้องหลังหรือกำลังกังวลกับสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ไม่เห็นสิ่งที่เป็นเบื้องหลังใครที่ทำงานสายราชการก็คือกลัวคนมาแบบชิงตำแหน่งชิงอะไรเราไปก่อนใครที่ทำงานในสายการทำงานที่เป็นงานออฟฟิศอยู่แล้วนะคะตอนนี้ก็คือเหมือนไม่ใช่ว่ามันไม่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะแต่เหมือนกับชาวราศีมีนแบบกังวลเกินไปแอนมองอย่างนี้กันแล้วว่ากังวลเกินไปส่วนคนที่ค้าขายทำงานฟรีแลนซ์แอนขอเปิดด้วยเลยถ้าคนค้าขายทำงานฟรีแลนซ์ไม่มีอะไรนะคุณลุยได้เต็มที่แต่ช่วงนี้ต้องเป็นช่วงเราถามถึงเรื่องที่ต้องระมัดระวังคือเป็นช่วงที่คุณต้องมีสติหน่อยทำอะไรอย่าเพิ่งผีผามมันจะมีคนสองแบบตอนนี้มีนคือทำอะไรผีผามเลยลุยเลยทำเลยไปเลยกับอีกอย่างนึงคือโอ๊ยอะไรก็กลัวไปหมดอะไรก็หลอนไปหมดหลอน
อืมอืมอืม อืม อืม
หลอนกับเรื่องที่มันผ่านไปแล้วอะค่ะอืม
อืม
แล้วก็เรื่องที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะ แอนมองว่าช่วงนี้บางทีชาวมีนมองอะไรมองลึกเกินไป มองลึกเกินไปกังวลเกินไป กับอีกอย่างหนึ่งเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพช่วงนี้ชาวมีนถ้าคุณใช้ร่างกายมากจนเกินไปมันจะส่งผลกระทบกับสุขภาพภายใน และมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกระดูกและฟัน
อืม
แต่สุดท้ายแล้ว ไพ่บอกว่าตอนนี้ชาวมีนถ้ามองกันนอกเหนือจากเรื่องสุขภาพ กลับไปที่เรื่องของการงาน การงานที่ใครเป็นสายงานค้าขาย งานที่ต้องการยอดต้องการผลตอบรับที่ดีในช่วงปลายปีนี้นะคะ การที่คุณเป็นผู้ฟังซะบ้าง หรือเป็นผู้ฟังบ้างละกัน คุณจะได้รับคำแนะนำที่ดี
อืม
หรือการที่คุณแบบอ้อนวอนขอขอพรก็ได้ หรือว่าขอขอคำแนะนำอย่างเงี้ยหรือใครที่ไปมูเตลูมาแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ได้สิ่งที่ฟังแล้วคุณฟังแล้วเข้าใจ
อืม
ฟังแล้วมันโอเค
อืมอ่ะอย่างที่น้องแอนบอกครับชาวราศีมีน
อืม
ที่ที่ทำงานที่เกี่ยวกับการค้าขายหรือฟรีแลนซ์
จ้ะ
การทำโปรโมชั่นเพื่อคาดหวัง volume และกำไรเล็กๆน้อยๆในช่วงเวลานี้ บอกได้เลยว่าจะขาดทุนสมมุติว่าคุณวางวางไว้ว่าคุณลงทุน
อืม
หนึ่งแสน จะขาดทุนประมาณ ห้าพัน เออยอมทำเพื่อชื่อเสียงยอมทำโปรโมชั่นนี้แต่พอถึงเวลาจริงๆทำออกไปแล้วมันขาดทุนหลายหมื่นนะครับมันมีเกณฑ์เรื่องพวกนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าจะทำโปรโมชั่นจะจัดการอะไรที่เกี่ยวกับการขายต่างๆอย่างที่น้องแอนบอกครับต้องเป็นผู้ฟังต้องยินดีรับคำปรึกษาจากคนที่มีความรู้เรื่องการตลาดและก็วางแผนการตลาดแต่ในทางกลับกันชาวราศีมีนที่เป็นคนให้คำปรึกษาคนอื่น
อืม อืม อืม
งานจะเยอะมากกว่าปกติชาวราศีมีนที่เป็นฝ่ายให้นะครับจะได้มากกว่าการจัดโปรโมชั่นแบบลดแลกแจกแถมขาดทุนแต่ถ้าให้จะได้อย่างอื่นกลับมาแล้วคุ้มค่ากว่า
อืม
เนี่ยต้องต้องต้องพลิกพลิกตรงนี้ให้ดีนะครับ
อืม อืม
คราวนี้เราจะมาดูในเรื่องของการมูเตลูของชาวราศีมีนในช่วงพฤหัสบดีถอยหลังนี้นะครับอยากจะแนะนำชาวราศีมีนว่าให้เดินทาง บ่อยๆเดินทางทุกๆครั้งที่มีโอกาสไกลก็ได้ใกล้ก็ได้นะครับแล้วที่สำคัญเลยเนี่ยการเดินทางแบบมีเพื่อนร่วมทางไม่ต้องเยอะมากไปเป็นกลุ่มเล็กๆไปกับครอบครัวไปกับพี่กับน้องนัดคนทางไกลไปหาเพื่อนไปหาญาติไปหาพี่หาน้องหรือเดินทางไป
อืม อืม
กราบไปไหว้ครูบาอาจารย์ไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ไปไหว้ไปขอขมาไปขอพรหรือว่าไปกราบพระอาจารย์ที่เราเคารพนับถืออย่างเงี้ยให้เดินทางแบบนี้นะครับแล้วที่สำคัญเลยก็คือ
อืม
ไปทำพิธีขอขมากรรมและขอพรต่อหน้าพระปางสมาธิและพ่อปู่ฤาษีนะครับชาวราศีมีนจะประสบความสำเร็จค่อนข้างชัดเจนส่วนไปขอขมาแล้วจะขอพรเสริมเรื่องอะไรเดี๋ยวไพ่น้องแอนบอกครับ
อืม อืม ชาวราศีมีนขอพรเรื่องอะไรดีขอเลยชาวราศีมีนขอพรเรื่องของการงานค่ะการงานโดยเฉพาะใครคาดคาดหวังการงานที่เป็นงานระยะยาวๆตอนนี้ขอพรได้เลยนะคะมีเกณฑ์สมหวังสมปรารถนาดังใจแล้วก็เปิดมายังไงสามใบการงานหมดเลยการงานตอนนี้ใครต้องการความความมั่นคงใครต้องการให้แบบว่างานที่ตัวเองทำไปประสบความสำเร็จได้งานไปขอเรื่องนี้ได้แล้วก็เมื่อกี้นะคะแอนเปิดให้อีกสามใบก็คือชาวราศีมีนช่วงนี้ขอพรเรื่องของโชคลาภมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จค่ะเลขธูป
อืม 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 อืม
ให้โชคเลขที่ถูกอกถูกใจตามมานานแล้วถ้าได้มาดูคลิปนี้ก็ลองตามอีกสักทีมีเกณฑ์จะให้โชคนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะได้โชคจากเลขที่ถูกอกถูกใจหรือถ้าไม่ได้จากเลขก็คือได้โชคเป็นของที่ถูกอกถูกใจแน่นอนจ้า
อืม ขออวยพรให้กับชาวราศีมีนทุกท่านนะครับขอให้เห็นปัญหาทุกๆปัญหาขอให้มองคนออกทุกๆคนที่เข้ามานะครับหรือว่าจะเข้าไปหาใครก็ขอให้มองแบบทะลุปุโป่งเจรจาอะไร ทำกิจกรรมกิจการอะไรหรือว่าต้องการสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาอยากเรียนรู้อะไรก็ขอให้เรียนได้สำเร็จแล้วก็เรียนรู้ผ่านได้โดยง่าย
แก้วแหวนเงินทองโชคลาภเรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องของรายได้ที่ชาวราศีมีนปรารถนาก็ขอให้สมหวังดังใจเช่นเดียวกันค่ะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ